สวัสดีค่ะ หัวข้อที่ สิบห้า ปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวด ปิดด้วยโปรแกรมค่ะ เราเข้ามาที่ระบบบัญชีบัญชีและสินทรัพย์นะคะ หัวข้อรายงานทางบัญชี เข้ามาที่รายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายการเคลื่อนไหว เลือกเดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะร้องขอ กด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแล้วก็กดตกลงนะคะ เราจะได้รายงานสินค้าคงเหลือเคลื่อนไหวของเดือนกันยายนที่เราเลือก แล้วก็สินค้าแต่ละประเภทที่เราเลือกเอ่อที่เราขายนะคะ หลังจากนั้นเข้ามาที่ปิดบัญชี เราจะปิดบัญชีที่เดือนกันยายนนะคะ คำอธิบาย ปิดสินค้า คงเหลือ ต้นงวด ปลายงวด หลังจากนั้นเราเลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ปิดบัญชีอัตโนมัติ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ